นี่มันคิดอย่างนั้นได้ไงวะ และซุนหลงก็แดกเข้าไปเดี๋ยครับ จะเหลืออะไรอ่ะ นั่นจึงทำให้มนตาเธอคลายทันที ครูก็ได้บอกให้ซุนหลงออกมาไล่เวทมนต์ให้ทุกคนดูนะครับ แต่เธอก็ดันเดินสะดุดกระป๋องน้ำอ่ะจนล้ม แต่ก็ได้มีหวังลิ่งเข้ามารับไว้ได้ทัน จนครูบอกให้หวังลิ่งมาไล่แทน เมื่อเขาลองไล่ดูก็ทำให้ซุนหลงเนี่ยหลงเสน่ห์หวังลิ่งทันที และครูก็ได้ให้ทุกคนในห้องมาลงคะแนนเลือกหัวหน้าห้องนะครับ คนที่ได้เป็นหัวหน้าห้องอ่ะก็คือเฉินเชานั่นเอง และหลังเลิกเรียนเนี่ยครูหวังก็ได้โทรหาใครบางคนนะ เกี่ยวกับพลังของหวังลิ่ง และแน่นอนว่าครูหวังรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าซุนหลงเป็นคนไล่เวทเสน่ห์ใส่คนทั้งห้อง แต่หวังลิ่งก็แก้ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ และคนที่ครูหวังคุยด้วยก็คือจั่วยี่นั่นเอง ต่อมาในวันนี้เป็นวันเรียนปรุงยา ซึ่งทุกๆคนก็ได้นำหม้อมาจากบ้านเพื่อปรุงยานั่นเอง เฉินเฉานั้นเขาได้เอาหม้อทองแดงของตระกูลมาใช้ด้วย แล้วหม้อแม่งก็ใหญ่ชิบหายเลย จากนั้นซุนหลงก็ได้มาถึง แล้วตอนมาถึงก็ไม่ธรรมดาเลยอ่ะ มีการปูพรมแดงมาพร้อม แถมมีเสียงเปิดตัวอีก เธอได้เดินไปหาหวังลิ่งทันที เพราะยังโดนมนต์เสน่ห์อยู่นะครับ หวังลิ่งก็เลยเดินไปแก้ให้แบบง่ายๆเลย ซุนหลงก็เขินหน้าแดงจัด และทุกๆคนก็ได้เข้ามาเรียนวิชาปรุงยากัน ครูพานก็ได้สอนเกี่ยวกับวิชาปรุงยาเม็ดทองคำแต่แม่งก็เร็วชิบหายอ่ะ ทุกคนเนี่ยทำหน้าเอ๋อเลย จากนั้นครูก็ได้ให้ทุกคนลองปรุงยาดูนะครับ และอีก 5 ชั่วโมงค่อยมาดูใหม่ แล้วดูหม้อของหวังลิ่งดิ แม่งเป็นไมโครเวฟเฉย ส่วนเฉินเชาเขาก็ได้ทำหม้อปรุงยาของตระกูลแตกทำให้เขาเนี่ยสติแตกเลยนะครับ แล้ววิ่งหนีออกไปเพื่อวิ่งรอบสนาม แล้วตอนปรุงเสร็จแล้ว ทุกคนก็ได้ออกจากห้องไป ไอ้กบหมาอบอบเนี่ยก็ได้เดินมาหวังจะกินหม้อปรุงยาของกัวหาว แต่หวังลิ่งก็มาเห็นเข้านะครับ มันก็เลยเตะตกห้องไปเลยนะ ในขณะที่หวังลิ่งเนี่ยเอาหม้อไปล้างและออกมา กัวหาวก็ได้เดินมาเห็นพอดี แล้วก็โกรธจัดๆเลยอ่ะ พร้อมกับชักปืนพ่นพิษทำเองออกมาด้วย ส่วนเฉิน